สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะพาดูอาร์ตทอยของแม่ค่ะ เออคือว่ามีหลายคนถามว่าเออช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ทำคลิปไปจุ่มเลย จริงแล้วอะเวลาไปห้างอะก็เดินแวะไปทุกทีเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีตัวไหนที่อยากได้ไง ตัวที่ชอบก็มีแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเดี๋ยวรอเวลาก่อน แล้วเดี๋ยวไปจุ่มเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปมาให้ดูนะ แต่วันนี้จะพามีหลายคนน้องๆหลายคนบอกว่าช่วยพาดูของแม่หน่อยว่าไอ้พวกอาร์ตทอยที่ซื้อมาอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างเหมือนพาดูรวมๆใช่ไหมก็เลยจะพามาดูเพราะว่าอาร์ตทอยทั้งหมดที่ซื้อมาจะไว้ในห้องนอนไม่ได้อยู่ในห้องโชว์คือที่ห้องทำงานเนี่ยมันจะมีตู้โชว์ที่มีของโมเดลเยอะๆอันนั้นมันเป็นแบบของที่แม่กับป๊าสะสมมาแต่เก่าก่อนใช่ไหมแต่พวกอาร์ตทอยเนี่ยมันเพิ่งซื้อมาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอไอ้นี่นิดนึงมีคนทักว่าทำไมเวลาเราพูดเราต้องทำมืออะไรอย่างงี้ด้วยจริงเหรอ
จริง
เยอะกว่าคนอื่นใช่ไหมเราจะพยายามเก็บมือแล้วกันนะ
ไม่ อ๋อ
ทำไมมันมันเยอะมันออกมาเองอ่ะ
อืม
เอามือล้วงกระเป๋าเหรอ
อืม
หรือกอดอกตู้เนี้ยเมื่อก่อนก็แบบวางโชว์พวกกระเป๋าหรือกรอบรูปหรืออะไรที่เป็นของของประดับเช่นแบบว่าต้นมงต้นไม้เอาออกไปวางตรงอื่นแล้วก็เอาพวกอาร์ตทอยมาเรียงรายนะคะเนียวตะรู้สึกตัวแรกที่มีจะเป็นตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หมายถึงที่เป็นของแม่ที่ไม่ใช่ของน้องพิมนะ
ที่ฐานหายนะ
ใช่ใช่ที่ฐานหายเนี่ยที่ซื้อจากเอ่อมิเอ้ไม่ใช่เมกาสะพานเหล็กอ่าเมกาพลาซ่าแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็จะตามมาเป็นเซตเนียวตะ
เมกา เพื่อนนี่ได้จากที่
ได้จากที่เอ่อคลองถมใช่แล้วก็เลือกเอาตัวที่มันแบบมีแมว
คลองถมเนาะกลางคืน อันนี้ไม่ครบเซตนะอันนี้
ไม่ครบไม่ครบก็คือเอาแค่นี้พอไม่เป็นไรชอบนี่ตัวที่ชอบแล้ว
อืม แม่จะเน้นตัวแมวเหรอ
ใช่ก็คือเนี่ยแมวตอนแรกนึกว่าหมาด้วยจริงๆแล้วเป็นแมวแมวนี่มีแมวอยู่ในนี้นะแมวอยู่ในนี้เห็นไหมนี่มีแมว
อืม
ทั้งหลังนี้จะเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิง สองเซตนะใช่ไหมอันนี้อีกเซตหนึ่ง
ใช่อันเนี้ยเขาเป็นพวกเดียวกันของ Pop Mart แต่อันเนี้ยรู้สึกจะไม่ใช่ Pop Mart ป่ะอ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคนละเซตกันอันเนี้ยชอบมาก
เพราะมาเหมือนกัน โอ้นี่ตามมาจากหลากหลายที่มาก
เป็นของ ใช่เป็นของห้าสิบสองทอยตัวแรกนะคะน้องที่เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าที่นั่งฟักทองได้มาตัวแรกจากที่เอ่อถุงกระสอบที่คลองถมจำได้ป่ะ
อืม
เออเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยแบบอุ้ยชอบมากแบบสวยแบบสวยจริงๆก็เลยไปจุ่มต่อที่ห้าสิบสองทอยที่เอ็มโซเฟีย
จุ่มจุ่มครั้งละตัวครั้งละตัวครั้งละตัวกว่าจะได้มา
ใช่ ค่ะอันนั้นน่ะจุ่มแล้วก็บอกว่าอยากได้นางเงือกแอเรียลตัวนี้แอเรียลแล้วก็ได้
อืม
หลังจากนั้นก็ไปจุ่มที่เซนลาดที่เซนลาดเนี่ยไปจุ่มมาได้มู่หลานกับสโนไวท์ใช่ไหม
อืม
ทีนี้แต่ตัวที่อยากได้ที่สุดเลยก็คือเจ้าหญิงนิทราตรงกลางอ่ะ
เลยต้องโกง
ไม่ได้โกงก็ซื้อมาจาก <laughs> ซื้อแบบเขาเช็คการ์ดแล้วอ่ะ
อืม อืม
มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากได้มากก็ก็ได้ละจริงๆยังขาดอยู่อีกตัวนึงนะเป็นรู้สึกเป็นเบลเบลไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้นี้เขาชื่ออะไรปั๊บ
ขอโทษครับ
Fluttershy เป็นเอ่อ My Little Pony อันนี้ได้มาล่าสุดเลยจากเอ่อ Shopee ที่เป็น Official Store ของ Pop Mart นะ ก็คือกดได้แล้วก็เลยแบบเออเอาลองดูดูมันก็น่ารักหลายตัวก็เลยลองกดมาตัวหนึ่งก็น่ารักดี ส่วนอันเนี้ยเป็นโมฟูแซนได้มาจากคลองถม ตอนแรกไม่รู้จักเลยแล้วก็ซื้อมา แล้วก็พอซื้อมาเสร็จก็คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ของแท้ เพราะว่ามันถูกเกินไป
ขออภัยด้วย
คือตอนแรกขออภัยด้วยเราไม่รู้จริงๆว่าแบบเราไม่รู้จักแต่ตอนนี้รู้จักแล้ว
นึกว่าเป็นโนเนม
เออรู้ว่าเป็นโนเนียไม่รู้จัก แต่ตอนนี้รู้จักแล้ว แล้วก็แบบไปติดตามแบบกลุ่ม Facebook ที่เขาขายพวกโมฟูซันเขาเรียกโมฟูซังหรือเปล่า แล้วก็
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น แล้วก็จะมีอ่าที่น้องพิมพ์เอามาติด Sonny Angel เอ่อเขาจะอยู่กลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวแบบนี้ก็มีเป็นตัวเกาะโทรศัพท์เหมือนกันนะ
อืม
เออแต่ว่าอันเนี้ยจะราคาเบากว่า Sonny Sonny Angel คือราคาแรงมาก อ่า มันของญี่ปุ่น อ่ะ อันนี้หมดตู้นี้ไป มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เห็นเป็นเซตเยอะก็คือนี่เท่านี้ ก็คือจะเป็นเดี๋ยวแม่แม่เปลี่ยนเซตก่อนได้ไหมอันนี้ไม่เกี่ยว
อ้าวแล้วแม่มันมิกทำไมอ่ะ
เอามา mix เพราะชอบไอ้พวกนี้ไม่ชอบเอาไปไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเราตั้งก่อนตั้งโชว์ก่อน
ก็ตั้งไว้หน้าสุดเลยสิ
เออเออเออเซตที่ยืนอยู่บนแท่นอัฒจันทร์เนี่ยนะคะ เนี่ยเขาคือ Labubu almost hidden เออเออซ่อนไม่หา
อืม
almost hidden นะ ก็คือชอบหลายตัว แต่มันมีบางตัวที่ไม่ชอบ เช่น ตัวนี้กับตัวนี้ คือแถวล่าง แล้วทีนี้เราก็จะปล่อยออกอ่ะ แบบจะไปขายต่อ แต่ช่วงเนี้ยมันค่อนข้างคนขายเยอะกว่าคนซื้อละในกลุ่มอ่ะ คนขายเยอะมาก แล้วแบบถ้าเป็นแกะตัวแบบเนี้ยลดราคาตามมากแล้วอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยมีคนเอา ส่วนเพราะว่าด้วยว่าเซตเนี้ยมันมีขายในช็อปตลอดเวลา เห็นปะป๊าไปที่ช็อปจะเห็น
อืม
Almost Hidden ตลอดเวลา
คือเซตเนี้ยแม่ไปติดกับดักเขาว่าต้องครบเซตต้องครบเซตก็เลยเอาตัวที่ไม่ชอบมาด้วย
ใช่ครั้งนั้นน่ะ ใช่ แล้วมันเป็นตัวที่แบบเราซื้อที่ถุงกระสอบที่คลองถม ซึ่งทุกตัวเฉลี่ย
เลือกอุตส่าห์เลือกตัวได้แล้วนะยังไปเลือกมาอีก
สิ ใช่ เราไม่รู้ไงว่าแบบเออเราก็เอาครบหมดเลย แล้วแบบเอ๊ะบางตัวมันไม่ชอบ หรือว่าแบบถ้าไปซื้อในเว็บแบบบางตัวที่แบบเขาไม่เล่นกันมันจะถูกกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ก็ไม่เป็นเป็นเป็นตัวแรกๆที่เราซื้อเลยเนาะอันเนี้ยอ่ะต่อมาก็เป็นอันนี้ก็เหมือนกัน จุ่มที่มิกจตุจักร
ที่ไม่ไปจุ่มคนเดียว
ที่ไปคนเดียวใช่ แล้วก็ชอบนะถูกใจ ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกอันนึงที่ชื่นชอบมากก็คือ Inside Out สอง อย่าไปจับสีม่วง เพราะว่าถ้าจับปุ๊บลูกนี้จะกิ้งตกลงมา <laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เห็นตกเลยแค่จะลองดู
จริงมันมัน มันมันชอบกิ้งมันไม่ค่อยแน่น ก็คืออันเนี้ยชอบเพราะว่า
อันนี้ก็จุ่มหลายรอบรอบละตัวรอบละตัว
มันน่ารัก รอบละตัวรอบละตัว คืออยากจะได้จอยมากๆ อยากได้มาก แต่เราอะ
แต่จุ่มนี้ก็ไม่ได้
จุ่มยังไงก็ไม่ได้ ก็คือจะได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ล่าสุดที่น้องพิมพ์อยากได้
อันนั้นจิ๋วไปจุ่ม
จุบจิ๋วจุ่มใช่
นี่ป้าจุ่มให้
เออแต่ตัวนี้ก็สวยนะ สีสีมันสวยไง
ตัวนี้ตัวแรกมาครับที่จุ่มได้
เออแล้วก็จะรู้สึกจะเป็นตัวนี้
อ่าแล้วจอยมาได้ไงฮะ
จอยมาก็คือว่ามีคนมาปล่อยในกลุ่มในราคาเขาเออเขาแบบ
ก็เลยต้องซื้อ
แลกมั้งแลกหรือซื้อจำไม่ได้แล้วอะแต่ว่าเขาเขาจุ่มมาซ้ำเขาได้จอยสองตัวเขาก็เลยเอามาปล่อยในราคาที่โอเคมาก
แต่ป้าแนะนำไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องเก็บครบเซตก็ได้มันเป็น
ก็เลยซื้อมา เอออันนี้ไม่ครบ
มันเป็นแค่กับดักให้เราต้องพยายามให้ครบเซตนะแต่จริงๆเอาเฉพาะตัวชอบมา
เอาเฉพาะตัวที่ชอบ
เนี่ยอย่างในในเซตมันก็จะมีอีกกี่ตัวนะ
จริงๆมันจะมีตัวที่มันอ้วนๆชื่ออะไร Embarrass อะไรแล้วก็มีตัว
ก็แม่ก็ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องเอาก็ได้
ลงมาข้างล่างอันนี้ อันนี้ก็คือเป็น Molly Mega Space ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเซตซีรีส์สามคอสามซึ่งอันเนี้ยมันเพิ่งออกใหม่ล่าสุดใช่ไหมแต่ว่าแม่เลือกเฉพาะตัวที่ชอบ แล้วก็สั่งซื้อซื้อมาเลยซื้อเฉพาะตัวที่ชอบ
อืม
ที่เขาเช็คการ์ดแล้วอะคือไม่ไปจุ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันได้ตัวอื่นเพราะว่าอยากได้ตัวที่มันแบบท้องใสๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีเม็ดเม็ดข้างในอะก็เลยเลือกมาแค่สามตัวตัวเนี้ยอยากได้มากเป็นมอลลี่เบบี้มอลลี่ใช่ไหมเบบี้มอลลี่เราใส่ชุดอวกาศอย่างเงี้ย
เคยไปจุ่มเซตเนี้ยได้ตัวอื่นได้ตัวอื่นสักสองรอบ
ได้ตัวอื่นมาอยู่อยู่อยู่ตู้นู้นเดี๋ยวพาไปดู
อืม
อันเนี้ยที่พามายืนตรงนี้เพราะว่าเขาเป็น Mega Space เหมือนกันอ่าส่วนสองตัวนี้ก็ไปจุ่มที่มิกจตุจักรนะคะอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นโมโม่กับโมฮยองที่จุ่มมาเพราะว่ามันเป็นมอลทีสเป็นเหมือนหมาของเราแล้วอันนี้สีขาวสีเดียวกับโมอันนี้สีเดียวกับยอง แม่กับน้องพิมพ์ก็เลยจุ่มมาว่าเป็นนี่โม่นี่ยองแล้วแม่ก็ขอน้องพิมพ์มาไว้ตู้แม่น้องพิมพ์บอกได้ ห้องน้องพิมพ์ก็ไม่ค่อยจะมีที่ไว้เหมือนกัน อืมนะคะก็เลยชอบมาก <laughs> ส่วน ส่วนสองตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะ
อันนี้เป็นเซตที่แม่เจ็บหนักเหมือนกันจุ่ม
ใช่เจ็บหนักเพราะว่าจุ่มมา
หลายรอบมาก
ไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยครั้งแรกจุ่มมาได้ลาล่ากับซินนามอนโรลใช่ป่ะ อ่าก็ปล่อยไปลาล่าแล้วซินนามอนโรลอยู่นานมากไม่ออกสักทีแล้วตอนหลังก็ไปจุ่มอีกได้ลาล่าอีกเพราะว่าลาล่าได้แล้วปล่อยไปแล้วได้ลาล่าอีก ก็เลยเออเอามาปล่อยอีกตอนนี้ปล่อยได้ส่วนสองตัวเนี้ย
ไม่ได้จุ่ม
ไม่ ไม่ได้จุ่ม ซื้อแบบเช็คการ์ดมาเลย
ขาดตัวอะไรนะที่อยากได้แบดแบด
ที่อยากได้อยากได้แบดแบดมารูที่มันเป็นจระเข้สีเขียวอะ
อ่ะแล้วไม่มีคนปล่อยเหรอฮะ
ไม่เจอเลยอะแล้วตอนหลังๆไม่ค่อยได้เข้าไปดูแล้วด้วยงานยุ่งเออแบบวุ่นวายแม่ทำ TikTok ด้วยนะก็เลยแบบไปไปติดตามช่องแคมูนด้วยนะคะแคมูนแปดเอ๊ะแคมูนแปดแคมูนแคมูนหก <laughs> ลืมลืมชื่อช่องตัวเองเดี๋ยวใส่ไว้ให้ข้างล่างไปติดตาม
ฮะ
TikTok ด้วยแคมูนอะไรอะ แคมูนศูนย์หกเหรอเออศูนย์หกแล้วมั้งมันเกิด <laughs> เนี่ยอ่ะก็ได้เนี่ยชอบมากฮิโรโนเปเกิลกับหมาปักชา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้าวมีข้างบนอีกตายแล้วเกือบลืมอันนี้นะคะชื่อว่าน้อง เอ่ออะไรโซนะ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้วดูดิหัวสมองอีโนโซ ใช่ไหมมาครั้งแรกแล้วอยากได้นี้สีส้มกับตัวนี้ก็คือได้ก็คือได้
อืม นี่ที่ป้าจุ่มให้ตอนแรกได้ตัวนี้ก่อนไหมอ่ะ
ใช่ได้ตัวนี้แล้วก็ไปเอาตัวนี้คืออยากได้เปิดมาเป็นตัวนี้ตกใจเลยอะ
อันนี้ได้ได้เขาเรียกว่าจุ่มแล้วดวงดี
หนุ่มแล้วดวงดีเสร็จแล้วพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บมีเพื่อนโพสต์ขายตัวนี้ซึ่งเราอยากได้ตัวร่มส่วนตัวเนี้ยไปแลกมั้งเอาอะไรไปแลกจำได้รู้สึกจะเอาฮิโรโนะไปแลกตัวนี้ก็ชอบเห็นแบบเนี่ยน้องจะมีปีกข้างหลังด้วยเห็นปะ
อืม
น่ารักมากตัวเนี้ยสีสวยคือแม่จะเลือกโทนสีนี้
อย่างเซตเนี้ยแม่ก็ชอบสี่ตัวก็เอาสี่ตัวพอจบ
แล้วก็ สี่ตัวจริงจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอีกตัวที่ป๊าบอกสวยจะเป็นอีกาเกาะหัวแต่แม่ดูแล้วอ่ะที่เกาะหัวมันเป็นนกกาไงมันดูน่ากลัวเลยไม่เอาก็เลยจบแล้วอินโนโซไม่เอาแล้วเอาแค่นี้
มีตัวจีนตัวหนึ่ง
ตัวจีนตัวจีนตัวนี้
ตอนแรกแม่ชอบแต่ป้าดูแล้วไม่ไม่ค่อยสวย
ใช่คือตัวเราเห็นที่หน้ากล่องอ่ะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นน่ะน่ารักแต่เราไม่ได้เราได้ตัวนี้ซึ่งมันปล่อยยากเหมือนกันไม่มีใครไม่ค่อยมีใครเล่นเราก็เลยเอามาวางประดับเออวางประดับได้เนี่ยวางประดับบ้านได้อ่ะหมดไปหนึ่งตู้ต่อมาก็จะมาเป็นทางนี้นะคะทางนี้เนี่ยอ่าจะเป็น จริงๆเมื่อก่อนก็วางอย่างอื่นนะเสร็จแล้วเอาเก็บเข้าเก๊ะไปหมดเลยแล้ววางไอ้พวกนี้แทนอ่ะเริ่มตรงนี้อันนี้เป็นมอลลี่เรโทรนะคะก็จะมีทั้งเวอร์เก่าเวอร์ใหม่อันนี้เวอร์ใหม่อันนี้เวอร์เก่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้สะสมทุกตัวเอาเฉพาะตัวที่ชอบอันนี้ก็คือมอลลี่มอลลี่เอ่อ Baby Molly ใช่ไหมซึ่งเป็นเซตเดียวกับไอตัว
สเปซ
ตัว Space นั่นแหละที่มีหลายตัวเพราะว่าจุ่มมาแล้วเราได้ตัวไม่ชอบใช่ป่ะพอได้ตัวไม่ชอบเนี่ยก็เอาไปตั้งแลกแล้วก็แลกกันไปแลกกันมาก็ได้ตัวที่ชอบมันมีนกไงแม่ชอบเพราะมันมีนกก็เลยเอาเอามาก็จะได้เอาเท่านี้พอแค่นี้พออันนี้มิกกี้เมาส์อันนี้วัน
นี่ มาได้ไงคะ
อันนั้นไปซื้อที่ร้านห้าสิบสองทอยที่ M Sphere ไงคือเวลาเขา display ครบเซตอะแล้วเขามีฉากด้วยใช่ป่ะมันดูสวยเราก็เลยอยากได้ก็ได้มาเป็นตัวนี้ก็น่ารักดีคือปกติเราก็ชอบพวกของดิสนีย์อยู่แล้วนะดูดิเงยขึ้นไปอันนั้นก็จะเป็นแบบพวกหมีพูที่เป็นอูเมื่อก่อนแม่สะสมอันนี้มันเป็น
อืม
bean bag มีเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเอามาวางตกแต่งพวกดิสนีย์เราชอบอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะลงมาก็จะเป็นอันนี้ที่ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะเป็น Snow Globe เป็นเอลซ่านะนี่แม่มีตัว secret วันนั้นเพื่อนมาเพื่อนบอกอุ๊ยมี secret ด้วยเดี๋ยวเขย่าให้ดูอ่ะ
แล้วเขารู้ได้ไงเพราะมันไม่ค่อยมีคนเล่นแบบนี้
เออ ไม่รู้เขาบอกอุ๊ยมี secret ด้วยเขารู้
แล้วสงสัยกันไหมคะว่าทำไมอันนี้มาได้ไงเพราะ Secret จะไม่มีตัวนี้ใช่ไหม
เออ ถ้าได้ secret จะไม่ได้ตัวนี้วันนั้นที่เรารีวิวอะว่าเราไม่ได้ตัวนี้อ่ามี secret จะไม่ได้ตัวนี้แต่ว่ามีเพราะว่าไปซื้อต่อมา
เส้นเนี้ยดูมันดูดูแพงดีนะ
ใช่สวยมากทุกตัวของไม่แพง
ทั้งทที่ของมันไม่แพง สามร้อยยี่สิบมั้งต่อตัวใช่ไหม
ตัวละสามร้อยโดยประมาณสามร้อยกว่าเนี่ยดูดิเวลาเวลาคว่ำใช่ป่ะมันก็จะเป็นสีตามฤดูในนี้ autumn อันนั้นเป็นรูปหิมะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสีเขียวขอโทษนะก็จะเป็นแบบใบไม้เขียวอย่างเงี้ยดูดิน่ารักเนาะ ชอบมาก อ่ะ ต่อมาข้างหน้านี้ <laughs> ป๋างง วันนั้นป๋ามา เฮ้ย แม่ นี่อะไรเรียงรายเต็มไปหมดเลยใช่ป่ะ วันนั้นป๋าบอก เอ้ย มีอะไรไม่รู้อยู่ในตู้เต็ม อันนี้เขาเรียกว่า Pop Bean คือ Pop Bean อ่ะ มันก็จะมีให้ตักในร้าน Pop Mart เราเขาไม่ได้ขายเป็นตัวแยกๆอย่างนี้ เขาจะขายเป็นโหล สมมุติหนึ่งโหล ขายตัวขวดโหลอ่ะ มันกี่บาทอ่ะ พันกว่าบาทอะไรเงี้ย มันแล้วแต่ไซส์ใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปหยิบ Pop Bean เนี่ย เขาก็จะใส่เยอะๆไว้ ใส่โหล เขาจะให้เวลากี่นาทีไม่รู้ลืมละ ให้เต็ม แล้วก็จ่ายตังค์อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยมันออกมาแต่ละรุ่นบางทีแบบ มันหยิบมา มันต้องหยิบตัวซ้ำให้ได้เต็มใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยบาง หรือบางทีบาง บางซีรีส์เราก็ไม่ชอบ เราก็เลยไปเลือกซื้อจากในเว็บ ซึ่งมันก็จะแบบราคาอาจจะเฉลี่ยออกมาแล้วอะใกล้เคียงหรือแพงกว่าที่เวลาไปหยิบ Pop Bean นิดนึง
เฉลี่ยตัวเท่าไหร่ที่แม่ซื้อมา
ก็จะมีตัว ตัวที่ดูแบบบางตัวแหล่ๆก็จะแบบเกือบร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยร้อยหนึ่งแต่ว่าถ้าตัวราคาถูกๆหน่อยก็แบบหกสิบอะไรเงี้ยก็มี ก็แล้วแต่ถั่วๆกันไป แต่ว่าเราเลือกเฉพาะตัวที่เราอยากได้อ่ะต่อมาน้องค่ะ
อันเนี้ย
น้อง
ตอนแรกแม่ชอบนะแต่
ใช่ตอนหลังๆไม่ค่อย
มันดูเป็นพลาสติกพลาสติกไงคุณแม่เห็นป่ะ
ไม่มันเออมันก็ไม่ค่อยชอบ คือชอบมันน่ารัก แต่พอเอามาวางมันไม่ได้แบบหลงไหลขนาดนั้นน่ะไม่ได้แบบ
อืม
อุ๊ยน่ารักแบบดูดีอะไรเงี้ย
มันมันดูไม่มีไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่มันดูเป็นของเล่นอืม
ไม่ไม่มันก็ดูเป็นของเล่นดูเป็นของเล่นก็คืออันเนี้ยให้สิตอนแรกเลยสุดที่อยากได้ก็คือตัวนี้ แต่พอไปรื้อร้านอันเนี้ยแหละหลงกลร้านกระสอบมาอีกก็คือว่าเหมือนแบบพอเห็นแล้วมันมีก็เอาเอาเอาจะเอาให้ครบเซตตอนนั้นเหมือนกันเลย
อืม
อันเนี้ยท่าเดียวกับไอ้ Almost Idol เลยแล้วก็ได้มาแล้วก็แบบเออบางตัวก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้เป็นเอ่อไม่เกี่ยวอันนี้เป็นดิมูดิมูนะผมเป็นหย่อยๆดิมูชุด Animal แล้วก็อันนี้ก็เป็นดิมูอันพวกเนี้ยดิมูดิมูดิมูอันนี้จุ่มมาอันนี้แลกมาแลกกับอะไรไม่รู้จำไม่ได้อันนี้ก็แลกมาถัดมานะคะอันนี้จะเป็นชื่อน้องซิก้าเวลาเราลงรูปพวกเนี้ยในในใน Facebook อ่ะเพื่อนก็บอกว่ามีซิก้าน่ารักนะเอาไหมไม่ไม่สะสมเหรออะไรเงี้ยตอนนั้นก็คิดว่าเออยังไม่อยากจะขยายลายไปอะแต่ล่าสุดมันมีใน Pop Now ไงเราก็เลยลองเขย่าดูแล้วอันเนี้ยเป็นเป็นคอใหม่เลยเพิ่งออกตัวนี้ส่วนอันเนี้ยจริงๆออกมาพักนึงแล้วเป็น twin ก็เลยแบบเออก็น่ารักดีลองเขย่ามาส่วนที่มันมาแล้วเพิ่ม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 เรื่อยๆก็คือฮิโรโนะจริงๆฮิโรโนะอาจจะไม่เอาเพราะว่าตอนแรกๆเห็นบางตัวมันดู deep deep เศร้าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันดูหมองๆก็เลยไม่เอาแต่พอไปดูที่ร้านเอ้ยมันก็เหมือนจะน่ารักเป็นบางตัวเสร็จแล้วเราก็เลยลองจุ่มมารู้สึกจะได้ตัวนี้ตัวแรกป่ะป๊าป๊า
ใช่
เออแล้วมันก็แบบตอนแรกก็แบบอุ้ยไม่อยากได้อยากได้ตัวอื่นแต่พอมาดูจริงๆอ่ะตัวนี้น่ารักนะดูดิหน้าผมเขาสีขาวแล้วหน้าตาน่ารักแล้วงานดีเราก็เลย
ที่สำคัญเป็นตัวแพง
ตัวแพงแล้วเราก็เลยชอบฮิโรโนะเราก็เลยลองจุ่มอ่ะทีละจุ่มสองจุ่มจนตอนนี้มีฮิโรโนะเท่าไหร่อ่ะยี่สิบตัวแล้วยัง จำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวเยอะมาก คือไม่ได้มีแค่นี้นะ คือจริงๆฮิโรโนะมีเยอะกว่านี้มาก ทีเนี้ยถ้าเกิดมันดูยืนกันเยอะๆแน่นๆเนี่ยก็จะดูลายตาเยอะไปหมด ป๊าแบบอยากให้มันเออเด่น แล้ววันนั้นเราพูดว่า เอ้ย ป๊าป๊าเราเอาฮิโรโนะอะไปไว้ข้างเตียงบางตัวได้ไหมอะ มันแบบเออบางทีแบบเตียงมัน บางทีเราแบบวางของตกแต่งอะ ฮิโรโนะเนี่ยงานเขาดีแบบเนี้ยเอาไปเป็นของตกแต่งก็ได้ ป๊าเลยบอกเออได้ แล้วป๊าก็จัดการเอาไปวางทั่วห้องแทนแม่เลย อันนี้คือตัวที่เหลือที่เหมือนบางตัวได้มาใหม่หรือว่าไม่ได้เอาไปวางอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะประมาณนี้ มันมีหลายคอลมากเลยที่ปะปนเราไม่ได้ยืนเป็นคอไปนะ ไม่ได้ยืนแยกก็คือแบบวางๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะตัวที่ชอบ
เฉพาะตัวที่ชอบด้วย มันมีบางตัวที่ได้มาแล้วไม่ชอบก็ไปแลกกับเขามาเรียบร้อยแล้ว หรือหรือบางตัวที่แบบอยากได้
มีตัวนี้ด้วย
อ่าตัวนี้ตัวนี้จุ่มมาได้นะ จุ่มได้เอง อันนี้ห้อยเพราะว่าเขาเป็นตุ๊กตาไล่ฝนมันต้องห้อย คือหรืออีกในหนึ่งน้องยืนไม่ได้ ไม่ว่าจะพื้นผิวไหนก็ยืนไม่ได้ เราก็พยายามดูว่าเขามีฐานมาให้หรือเปล่ามันไม่มี ถ้ามีฐานเนี่ยที่เท้าเขาจะมันจะต้องมีรูให้เหยียบใช่ป่ะ แต่นี่มันไม่มีก็เลยห้อยไว้อย่างนี้ ตัวนี้คือแบบที่อยากได้มากเลยอ่ะ
นี่ได้ยังไงนะ
อันนี้ก็คือซื้อแบบเช็คการ์ดแล้ว
ไปซื้อมา
<laughs> เขามีคนมาขายในกลุ่มแล้ว ตัวเนี้ยบางทีแบบขายแพงมากเลย แล้วมีน้องคนเนี้ยขายไม่แพงมาก ขายแบบราคาโอเค ก็เลยแบบเขาได้ซ้ำมาไง เราก็เลยแบบไปซื้อเขามา แต่ตัวตัวที่ภาคภูมิใจอ่ะ ตัวที่ภาคภูมิใจก็คือตัวนี้ เพราะว่าอยากเซตเนี้ยมีเก้าตัวแล้วบอกป๊าว่าหยิบมาตัวหนึ่งเอาตัวนี้ แล้วหยิบมาโป๊ะได้ตัวนี้เลยฮะ แบบรู้สึกภาคภูมิใจมาก แล้วมีบางตัวตัวนี้แลกมาแลกมาแลกมาส่วนมากแลกมา แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่านอกเหนือจากในตู้นี้แล้วอ่ะอุ้ยหนีบมือ <laughs> ป๊าเอาไปวางที่ไหนบ้าง ก็จะมีตรงนี้ <laughs> เข้ากันไหมคะ เข้ากันไหม ป๊าว่าเข้าใช่ไหม้แต่ก็
ได้ถาปั๊มเอาวางกับปั๊มแปลว่าเข้านะ
เออป๊าป๊าป๊าว่าเข้าก็เนี่ยมาวางตรงนี้มันก็สวยนะ น่ารักเพราะว่ามุมนี้มันก็เป็นของตกแต่งโอเค ตรงนี้มันเป็นข้างอ่างล้างหน้าที่มีแบบแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรใช่ป่ะแต่ตรงนี้มันเป็นของตกแต่งเนี่ยมันมีข้าวมีเทียนมีรูปน้องพริมอุ้ยเหยียบแล้วก็มีฮิโรโนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็จะมาตรงนี้ห้องน้ำห้องน้ำแบบห้องส้วมเลยนะโซห้องส้วมเลยนะเปิดไฟก่อน ห้องส้วมแบบมีชักโครกตรงนี้เลยนะ เอาฮิโรโนะมาตั้ง ซึ่งอันนี้ดีนะเพราะว่าอะไรแบบบางทีมานั่งห้องน้ำหรือเข้ามาก็จะเห็นน้องแล้วแบบชอบมากอ่ะเนี่ยวันนั้นเพื่อนมาก็บอกโอ๊ยชอบตัวนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้ายืนสามตัวต้องไอ้นี่หน่อยเพราะว่า
ต้องอะไร ยืนให้เป็นวงเหรอ
ให้มันให้มันเอียงขึ้นเข้ามานิดหนึ่ง
อ่าเพราะว่าไม่งั้นพอถ่ายรูปมามันจะเหมือนหันออกไปใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็มีน้องน้องที่อะที่ดูคลิปเราแล้วก็เม้นมาบอกว่าเนี่ย น้องฮิโรโนะอ่ะเขาจะมองตามเรานะจริงบางตัวเธอดูตัวนี้ก็ได้อะเนี่ยเธอมายืนตรงนี้ฮิโรโนะจะมองเธอแล้วเธอก็หมุนไป เขาก็จะมองตามเธอไม่หมุนไปทางนู้นนะเห็นไหมสมมติอยู่ตรงนี้อะหมุนไปทางนู้น โดยเฉพาะไอ้เจ้าตัวเนี่ย ตัวที่มันขนนกบนหัวเนี่ยมันจะมองตาม มันมองตามเรา เห็นไหม ตัวนี้ก็มองตามเนี่ย ตัวนี้ก็มอง วันนั้นน่ะ ดึกๆมาอาบน้ำก็มีหลอนนิดๆ เฮ้ย มองตามดูดิ มองตามใหญ่เลยอย่างเงี้ย <laughs> มีอีก
เอามีอีกเนี่ย
เออ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ น้องกรงนก
ตัวเนี้ยหรูเลยปลาชอบ
ใช่ ตอนแรกได้มาตัวเนี้ย เรารู้สึกว่า เอาไปแลก ไม่ชอบ แต่แรกเช็คการ์ด เอ๊ะ จำไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าไม่ชอบตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นตัวมันโผล่มาแต่หน้า มันไม่ได้ตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าป๊าบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้ดี
ชอบ มันเป็นของตกแต่ง
ใช่ เป็นของตกแต่งได้
เลย
ก็เลยแบบไม่ได้เอาไปปล่อยต่อ ก็เลยมาวางตรงนี้ ก็สวยเลยนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะไปที่ห้องไหนอีก เอ๊ะ ตอนนั้นเธอมาวางตรงนี้ป่ะ ไม่มี
อ่า
มีที่ห้องนอน ห้องนอน เชิญค่ะ ห้องนอนเนี่ย ป๊าก็เอามาวาง สามตัว นี่ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราชอบมากเลยนะ ตัว ตัวหุ่น หุ่นไล่กาเนี่ย ชอบมาก ก็เป็นตัวแรกๆที่ได้มาเนาะ
อืม
เออ น้องตีกลองนี่รู้สึกจะไปแลกมา อ่ะ แล้วก็น้องนี่ก็
เฮ้ยตรงที่กองปลาไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ย ก็เธอเป็นคนหยิบมาวางตรงนี้เอง เธอจะไม่เห็นได้ยังไง <laughs> แล้วก็น้องอันนี้ เออ คือป๊าชอบฮิโรโนะ เวลาจะจุ่มฮิโรโนะ ป๊าสนับสนุน ป๊าจะแบบไม่บ่นไม่ว่าอะไรเลย เพราะว่ามันสวยแล้วมันเหมือนเข้ากับบ้านเราได้ดี ดูดิ อันนี้คือแบบ ที่แบบของตกแต่งที่บ้านเราใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยเข้ากันได้เนี่ย มีน้องเห็ด น้องเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันดูสีโทนสีอะ มันได้ ก็เลยเอามาตกแต่งบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดีนะ เพราะว่าถ้ายืนแน่นๆอยู่ในตู้อะ เวลาจะดูก็ต้องเดินไปดูที่ตู้ แล้วก็แบบก็แน่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ถ้าเกิดยืนเดี่ยวๆ เขาก็จะดูเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตอนนี้ฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ดู มันมีเป็นพวงกุญแจ เอ้ย เป็นป๊อปบีน ป๊อปบีน เขาจะทำเป็นแบบเนี้ย เป็น เป็นเวอร์ชันฮาโลวีน เห็นไหม มัน อันนี้มอลลี่ใช่ไหม มันก็จะมีตัวอื่นๆ แล้วแบบ แบบขี่ฟักทองแบบเนี้ยเป็นฮาโลวีนน่ารัก อันนี้แม่ไปจุ่มมาที่ไปไขไข่อ่ะ เขาเรียกอะไร กระจะปอง ที่ร้านของพี่โพนี่อ่ะ เอ่อ พี่เบสอ่ะ ที่มิกจตุจักร แม่ก็มาทำเป็นพวงกุญแจดูดิ น่ารักป่ะ
อืม
โชว์พวงกุญแจได้ไหม โชว์ความบ้าของแม่นิดนึงตอนท้ายคลิป อ่ะ แอบป้าไว้ไม่รู้ว่าป้าเห็นแล้วจะด่าแม่หรือเปล่า เออ คือว่า อ่า มีแอบซ่อนไว้นะคะ อันนี้กล่องเนี่ยไม่สนใจ อ่ะ เปิดให้ดู อันนี้กล่องขนมไหว้พระจันทร์ จำได้ป่ะ ดูดิ บ้าบอไหมอ่ะ
อืม
เออ เคยเอาให้ดูแล้วมันมีมากกว่านั้นอีกนะเนี่ย ดูดิ นี่มีตัว ทำให้ดู คือนอกจากตัวนั้นน่ะ ก็ซื้อมาเผื่อทำเป็นพวงกุญแจกะว่าจะแจกคน ทำเป็นของขวัญแบบอยากทำ ดูดิ นี่ทำเอง น่ารักเปล่า ทำเอง ทำเอง เอาไว้ตรงไหนนี่ มีดอกไม้ แล้วก็มีดีมู แล้วก็เป็นเป็นโทนสีม่วง สวยไหมอะ
แล้วดอกไม้มาจากไหนอ่ะ
ซื้อมา ซื้อมาจาก Shopee นี่ไอ้ดูนี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็น <laughs> จะโดนด่าไหมเนี่ย แอบไว้เลยนะเนี่ย วันนี้แบบ อ่า เผยก็ได้ อันนี้เป็นมอลลี่ ก็จะมีดาว เห็นไหม มีกระดิ่งด้วย แล้วก็จะมีแบบวงเล็ก คือแบบทำหลายแบบมากเลย นี่ทำเอาไว้แอบทำตอนกลางคืน ที่ป๊าหลับไปแล้ว เราก็มานั่งแอบทำ นี่
ไม่ต้องแอบด้วย
ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวป๊าบอกแม่ทำอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วก็เราก็จะซื้อมาเป็นกระดิ่ง นี่ไงดอกไม้เขามีขายเห็นไหม ดอกเป็นแบบมีเป็นพวงเลย หรือว่าเป็นถุงต่างหาก ซึ่งจะบอกว่าถูกกว่าสำเพ็งมากนะ ที่มันไปดูที่สำเพ็งอ่ะ อันนี้ถูกกว่ามากเลยซื้อจากจีน แต่ว่าสั่งแล้วต้องรอนานนิดนึง เนี่ยมีห่วงๆแบบนี้เห็นไหม ที่นู่นอ่ะขายถุงละร้อยนะสำเพ็ง เนี่ยแบบถุงละสามสิบบาทอะไรเงี้ย ได้เยอะแยะเลย ถูกมาก นี่เห็นไหม มีเพียบเลย แล้วก็ตัวนี้ตัวมีอยู่วันนั้นมันเก้าเดือนเก้าหรืออะไรไม่รู้ มันลดเหลือตัวละหกสิบสี่บาท ซึ่งบางตัวมันร้อยหนึ่งปกติ เราก็เลยสั่งมาหลายตัวนิดนึง เพื่อจะมาทำอะไรอย่างนี้ นี่มีแบบนี้เลย ตัวนี้ก็น่ารักนะ เห็นว่าน้องเห็ด นี่ ป๊าอยากได้ตัวไหนไปห้อยไหม นี่
ไม่อยากเลย
ไม่อยาก อันนี้ไงน้องดาวที่เราบอกอะตัวเนี้ย โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กับความบ้าบอของแม่ก็เป็นงานอดิเรกแหละ จริงๆแล้วทำแล้วมีความสุข แต่ยังไม่รู้จะไปให้ใครดีเลยเนี่ย แล้วก็ว่าจะไปห้อยพวงกุญแจตัวเองก็ห้อยทำไปแล้วสองพวงสามพวง ห้อยกระเป๋าตัวเองไปแล้ว แล้วก็เลยแบบยังไม่รู้ไปห้อยไหน ลากันไปก่อนกับอาร์ตทอยของแม่ บ๊ายบาย